สวัสดีครับนี่ครับเรา กลุ่ม แชร์ความรู้เกี่ยวกับการเปิดเซิร์ฟ WarZ นะครับ ก็ตอนนี้ ได้กลับมาทำคลิปใหม่นะครับ หลังจากที่หายไปนาน นะครับ คือทำไว้แหละ แต่มัน ไม่มีเวลาอัพคลิปไอ้ที่ทำแล้วให้นะครับ คือเน็ตก็ช้าด้วย เพราะ หนึ่งก็ต้องใช้ทำงานทำการนะครับ ก็คือถ้าเกิดมานั่งอัพให้ก็คง ไม่มีตังค์จะแดกนะครับ ก็ต้องทำงานอย่างอื่นนะฮะที่มันได้ตังค์นะครับ ก็สำหรับที่อัพคลิปสอนนี่ก็คือเวลาว่างนะ ก็ไหนถ้าเกิดมีเวลาก็จะอัพให้นะครับ แต่ตอนนี้ทำคลิปไว้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพให้ตอนนั้นแหละนะครับ อย่างเช่นวิธีการเปลี่ยนเพลงคือทำไว้นานมากแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพให้สักทีนะครับ มานี้เริ่มกันนะครับ จะอธิบายให้ไวๆนะครับ และกระชับมากที่สุด ก็คือเพิ่ม map แล้ว แต่เวลาเข้า map แต่มาคลิกเข้า map เนี้ยแล้วเด้ง ไอเนี้ยนะครับ ชื่อนี้แล้วก็ตามด้วย map ID นะครับ สาเหตุมันมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ คือ map ที่คุณเพิ่มไปมันยังไม่ถูกเพิ่มตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆว่า คุณเพิ่มแบบประมาณว่าคุณใส่ชื่อ map ที่มันมีอยู่แล้วใน ตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ทีนี้ พอคุณ run เซิร์ฟเวอร์เข้าได้ปกติคือ run ผ่านปกติธรรมดา แต่เวลาเข้า map ที่ในตัวเกมนะครับกลับเด้งนะครับกลับเด้ง จะถามว่าหา ID อะไรสักอย่างนะครับเนี่ยผมก็อ่านไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยมันอ่านว่าอะไร แล้วก็ตามด้วย map ID นะครับ อย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยยังไม่ได้เพิ่มก็ให้ทำการเพิ่มนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้อย่างเช่น คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่มันจะไม่มีอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีอยู่ในนี้มันรันยังไงรันก็ติดนะครับ แล้วก็เข้าแมปได้ คือสาเหตุมันมาตรงนี้นี่เองนะครับ อย่างเช่นเอาผมเอาเป็นแมปอะไรดีวะ รู้สึกว่ามันจะมีหมดแล้วมั้ง ไอตัวเนี้ยมีไหม นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน มัน water ใช่ไหม มีแล้ว <laughs> มันจะ คล้ายๆว่าตรงเนี้ยมันคล้ายๆมาให้มันน้อยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือคุณต้องมานั่งเพิ่มไปเอง เพราะอันเนี้ยผม คือผมได้เพิ่มไปแล้วมั่งนะครับ อย่างเช่นพวก Inferno นะครับ เนี่ยแมป Inferno เนี่ย แล้วก็แมปต่างๆที่มันจะไม่มีนะครับ ผมก็ได้มาเพิ่มแล้ว ผมเลยหาไอ้ตัวนี้มีไหม L L A S L A S ผมดูก่อน LAS อ่ะไม่มีนะครับ อ่ะชื่อ map อันเนี้ย นะครับชื่อ map นี้ ปรากฏว่ามันมีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ คือมันมีที่เขาเพิ่มมาให้แล้วแต่เขายังไม่ได้เพิ่มส่วนนี้ให้นะครับ พอคุณใช้ชื่อเนี้ย เขียนลง master server นะครับ อ่ะอย่างเช่นอย่างนี้ แล้วคุณก็เปลี่ยนชื่อ นะครับ แล้วก็ลองเซฟแล้วก็ run เซิร์ฟ ปรากฏว่า ผ่านปกติ ปรากฏว่าผ่านปกติ พอจะเข้าเซิร์ฟนะครับเลือกจะเห็นว่า2 map จะมี2 map ใช่ไหมคือ map Colorado กับ map ตัวนี้ที่ผมได้เพิ่มมาใหม่สมมติอันนี้ผมสมมติขึ้นมานะครับ แล้วพอเราดับเบิลคลิกที่ map Colorado มันเข้าได้ปกติ สาเหตุที่มันเข้าได้ปกติก็คือ ตรงช่องเนี้ยนะครับตรงหัวข้อตรงเนี้ย เขาได้เพิ่มมาให้แล้วนี่ไง Colorado คือเวลาคุณเข้ายังไงมันก็ไม่หลุดยังไงมันก็ไม่เด้งว่า map อะไรเงี้ย นะครับเนี่ยเขาเพิ่มให้แล้วนะครับ แต่ไอ้เจ้า map เนี่ย เขาเพิ่มยังไม่หมดนะครับ คือในส่วนต่างๆนานาเนี่ยพวกเนี้ยเขาเพิ่มให้หมดนะครับ ส่วนตรงเนี้ยเขาเพิ่มให้แล้วส่วนตรงเนี้ยเขาก็เพิ่มให้แล้วแต่ส่วนตรงนี้เขาไม่ได้เพิ่มให้ นะครับเพราะมันไม่มีสังเกตมันไม่มีนะครับ ตัว L นำหน้า นะครับมันจะไม่มีแมปที่ชื่อว่าตัว L นำหน้า วิธีแก้ก็คือ copy code ก็เราก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ พอ copy code มาเราก็ต้องไป copy ชื่อแมป นะครับที่มันยังไม่มีนะครับ จากนั้นก็มาเปลี่ยน แล้วก็เซฟ แล้วก็ build นะครับ build debug ก่อนแล้วก็ build release พอ build debug เสร็จ release เสร็จ ก็ เข้าลองเดี๋ยวมันลองรันเซิร์ฟใหม่นะครับ ลองรันเซิร์ฟใหม่ปุ๊บแล้วก็ลองเข้า map ดู นะครับมันจะเข้าได้นะครับ คือ 1,000,000 เนี่ยเข้าได้เชื่อ นะครับเพราะตรงนี้ผมลองมาแล้วคือเนี่ยที่มาบอกเนี่ยผมลองมาแล้วนะครับ แต่คุณต้องไปเช็คด้วยว่าเนี่ย map พวกนี้มันได้เพิ่มได้ทุกจุดหรือยังนะครับ เนี่ยแต่สังเกตว่ามันเพิ่มทุกจุดนะอันนี้ก็มี ไอจุดนี้ก็มีนะครับ จุดอื่นๆ ก็มันน่าจะมีแค่2จุดนี้มั้งนะครับถ้าเกิด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะมีแค่2จุดนี้แหละที่มันเพิ่มให้แล้วแต่จุด แต่จุดนี้มันไม่ได้เพิ่มให้ เพราะจุดนี้มันจะฟ้องว่า map ID นะครับ อย่างที่ดับเบิลคลิกปุ๊บก็จะขึ้นนะครับ อย่างที่ทุกคนเป็นกัน แล้ว เนี่ยแค่นี้แหละนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้มันเข้า map ได้นะแต่จะขึ้นว่า map คุณใช้ได้หรือไม่ได้ มันก็ อีกว่าเรื่องหนึ่งนะครับ map ไหนใช้ได้ก็มาบอกกันด้วยนะครับ ผมก็หา map ที่มันใช้ไม่ค่อยได้ใช้ได้มันค่อนข้างยากนะครับ คือที่ผมเพิ่มไปแล้วเนี่ย แล้วก็ลองใช้ดูมันก็บางทีก็เข้าได้ พอเข้าได้เนี่ย แต่ไม่รู้แม่งเกิดตรงไหน เกิด ใต้ภูเขาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่มันมีบาง map เท่านั้นที่แบบเกิดบนจุด map เลยนะครับ ซึ่งหายากมากนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจในการเพิ่ม map อะไรมากมายนะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับ 7 นาทีนี้ สำหรับใครงงไม่น่างงเนาะ ถ้าเกิดใครมีแบบเพิ่ม map เป็นเนี่ย ถ้าเกิดมารู้ตรงเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยเพิ่มหน่อยนะครับ ก็สามารถเพิ่ม map ได้แล้วนะครับ คือคุณเพิ่ม map คุณเขียนโค้ดตรงเนี้ยลง master แล้ว run เซิร์ฟปกติได้นะครับ แล้วก็เข้า map ได้ แต่ยังเด้ง ไอ้ที่บอกว่า ID map คือสาเหตุมันมาตรงนี้นี่เองนะครับ คือมันไม่ได้เพิ่มมาตรงนี้ให้เรานะครับ ชื่อ map เนี่ยมันก็เลยขึ้นเนี่ยมันก็เลยแจ้งตรงนี้มาให้ นะครับ เท่านั้นเองเลย เท่านั้นพอคุณมาเพิ่ม build นะครับ build debug build release ก็ run serve แล้วเข้า map map ก็เข้าได้ปกติแล้วนะครับ จะไม่เด้งID map อะไรแล้วนะครับ ไอ้ map ID นะครับ ไม่เด้งอะไรแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูแล้วกันสำหรับใครยังงงยัง อะไรก็ โพสในกลุ่มเดี๋ยว จะไปบอกให้นะครับ